สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่สวนเมเปิ้ลกาญจนบุรีนะครับนี่เขามีบุฟเฟ่ต์ลำไยด้วยนะ
ใช่ครับ
ดูข้างบนหัวเราต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นน้ำเต้าครับ
ต้นน้ำเต้านี่มือจับถึงเลยนี่
นี่ต้นจริงนะ
นี่จะล่นใส่หัวปะนี่
ต้นครับ
โอ้เพียบเลย <laughs> ลูกนี้ยาวมาก
นี่เหมือนฟักเลยอ่ะยังกับลูกฟักเลย
อยากต่อยอ่ะบีม บีมกระโดดจับเบาๆได้
นี่ต้นลำไย
ที่นี่มีต้นลำไยด้วยนะนี่เจอช่อหนึ่ง โอ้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 ลำไยสดๆจากต้นแจ๋วอ่ะ
ต้นลำไยเนี่ย
บีดูผักดิงามอ่ะ ผักสลัด
นะไม่มีใครโดนลูกหลง
โอ้นี่ล่นลงมาเนี่ย นี่ตรงนี้มีให้เลี้ยงสัตว์ด้วยนะมีกระต่ายอยู่ตรงนี้ ไปว่าเข้าไปดูกันไหมไป นู่นนะเขาอยู่นู่นกระต่าย ทางเดินกระต่ายตรงนี้ทางเดินกระต่าย เขาอิ่มแล้วเปล่านี่บีมอยู่นี่
ข้ามได้ไหมอ่ะ
ได้ สองตัว นี่บีมอยากให้อาหารกระต่ายซื้ออาหารกัน เขาจะกินเปล่า เฮ้ยหมาตัวนั้นมาแล้วสีขาว เขาหิว
ตัวขาวน่ารัก
ตัวขาวหิวตัวขาวหิว
อันนี้มันกินได้ใช่ปะ
กินได้อะ อุโมงค์กระต่ายครับอุโมงค์กระต่าย
กินยา
โอ้โหต้องป้อนถึงปากเลย งำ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 ไหนกินเนี่ยแครอทชอบ
เห็นบีมให้วิ่งมาลุมกันใหญ่เลยอ่ะสี่ตัว
ใช่ เอาบีมเร็วๆ กระต่ายลุมแล้ว <laughs> กระต่ายลุมบีมกระต่ายลุม แม่เราจะเข้าไปให้กระต่ายในนี้ครับแบบใกล้ชิดใกล้ชิด ไหนเต่า
เดินอยู่เนี่ย
อุ้ยเจ๋งอ่ะ อุ้ยมีเต่าด้วย โอ้โห บีมดูเต่าแบบใกล้ชิด
จับได้
จับได้แต่ระวังอ่ะมันกัดนิ้วนะ บีมอุ้มไหวปะ
มันรู้สึกไหมตรงกระดองอ่ะ
นะไม่รู้สึกหรอก
อุ้ย
<laughs>
กระดองเขาแข็งอยู่ให้เขาดิ
ปกติเต่าจะไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้นะ อ้าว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 ไปไหนอะ
จะกินแครอทสงสัย
เบียวแครอทให้เขาดิ ตอนนี้เขามองไปที่แครอทอะ
น้องมีไปหากระต่ายก่อนนะ
จะไปหากระต่ายอะ บีมชอบกระต่ายเขาอิ่มแล้วว่าเขานอนแล้ว โอ้ว่าเดินไปไหนเขาเดินมาหาเพื่อนเขาเนี่ยสองตัว เขากินอิ่มแล้วเขาต้องเข้าที่ครับ ดูที่เขาทำอะไร เขาเดินไปไหนเขาทำอะไร ฮะบีมเขาจะทำอะไรครับ เอาแล้วเขาจะกัดกระต่ายป่ะนะเอา บีมช่วยกระต่ายเร็วกระต่ายจะโดนกัดแล้ว อ๋อไม่กัดไม่กัดไม่กัดก็เดินผ่านเดินผ่าน เป็นไงครับความรู้สึกรู้กระต่าย
เหมือนเล่นกับแมวแต่ไม่แพ้
ไม่แพ้ใช่ป่ะ นิ่มมะขนนุ่มนิ่มป่ะ นิ่มไหม
เลี้ยงแมวอีกอะเพราะว่ามันไม่ดื้อมันไม่หนีอะ แมว
นี่บีมมาดูกระต่ายตรงนี้ดิ กระต่ายมีสองชั้นเลยอะดูดิ
เขากินได้แต่อาหารเม็ดอะ
ไม่รู้เขาเดินหาอะไรเขากินอะไรเขาจะกินอะไร อ๋อไม่กินด้วยนะ
กินหน่อยเถอะ
ไอ้แครอทยังไม่กินเลย
กินหน่อยนะน้องเต้า
ไม่กินครับเขาอยากเดินเล่น
เต่าบอกกินก็ได้
ไปครับตอนนี้เราเข้าไปให้อาหารนกกัน เอาบีมมีหมวกบีมหมวกเตรียมมาพร้อม
แทะ
เนี่ยเขาซนนะเขาเล่นหมวกบีเขาเล่นหมวก
เมื่อกี้นกแก้วกัด
เอาแล้ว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 เอาหัวป้า หัวป้าผมสั้นนะทำไมเขาไม่กินเขาเล่นนะ
นี่ไงมาแล้วอ่ะ
อันนี้มาแล้วเอ้า
อาบีมเร็ว
โอ้มาหัวป้าอีกแล้ว
ไปมือน้องมือน้องมือน้อง
โอ้โหตอนนี้นกลุมครับบีมครับบีมครับ เขาเล่นอะไรนะบีเขาเล่นอะไรหัวบัส
ผมบาส
ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ยของแม่บีเบิ้ลสอง เฮ้ยนกที่นี่เขา friendly ครับเขารับแขกดีครับชอบเกาะหัวคนนะ นี่ดูดิน้องๆดูเขาเล่นอะไรครับดูดิหมวกมีโอ้สามตัวเลยบี เขาเล่นอะไรกันครับบนหัวแม่บี สี่เอาสี่ตัวแล้วโอ้โหแม่บีนี่ดึงดูดนกมากครับ
ดูนก
เขาจะแทะได้สีทองทองบี
ดูนกเขาหาเห่าให้บ้าน
หมวกจะพังปะ
ไอตัวนู้นเลย
ฮ่าเอาแล้วเอาแล้ว ยังไงยังไงทำอะไรทำอะไร
เอาตีนเขี่ยเลย เอาดูดิ
เขาหาอะไรอ่ะมันมีอะไรกินนะ
อย่ากัดได้แม่นะลูก
อยากจับอะ
น่ารักอ่ะเฮ้ยบีมย่าบีมย่าเดี๋ยวเขากัดเดี๋ยวเขากัดอย่าจับอย่าจับ เดี๋ยวแทะแทะแทะระวังแทะในกานั่นไงนั่นไงนั่นไงเอาแล้วระวังระวังนะ
เออทักแทะแทะแทะเมล็ดพันธุ์
บีมระวังบีมระวังเล็บบีมด้วยนะ
นกบอกตลกและตลก
เอาอะไรกัดเหรอ
อย่าเสียง
เอาแล้วหัวแตกแล้วแม่หัวแตก เซาะเซาะเซาะผมเซาะผมเล่นผมเล่นผมจะเอาไปทำรังเอาไปทำรัง นกที่กินมันเดียว ตอนนี้นกกำลังจัดผมทรงใหม่ให้แม่บีนะครับเอาทรงอะไรดีบอกเขาได้เลยครับ
ตอนนี้เขาทำรังนกอยู่
<laughs>
ขึ้นไปได้ไหม
เอาเขาเอาอาหารไปปล่อยหัวบีอะ
ตอนนี้หัวเริ่มเหมือนรังนกแล้ว
อย่าลืม อย่าลืมสะบัดนะอย่าลืมสะบัดผม
ทำไมเขาชอบแทนนิ้วอ่ะ
<laughs> โอ้โหเล่นผมแม่บีใหญ่เลย เป็นไง
ย้ำหัวให้บีมไง
ยำ กำม่อม
ย้ำกับมมไอ้บีมปวดหัวไหมเดี๋ยวเราย้ำหัว
ยำกำม่อมนวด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 
นวด หัวนวดหัว นกนวดหัว
เฮ้ยตัวนี้กินไม่เลิกเหรอโอ้โหกินนานแท้ละ
นกนวดหัวแต่เขานวดเขาเอาขามาเมื่อกี้
ยำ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 ตอนนี้นกบินมาหาบีม6ตัวครับ6ตัวครับอยู่ตรงนี้6ตัว เดี๋ยวเราไปให้อาหารแพะอาหารปลากันครับนี่ในโซนนี้ข้างๆนก
นี่มีห่านกับไก่ด้วย
ห่านด้วย เนี่ยนะบีมยื่นให้เขาเขากิน นั่นนะเห็นป่ะ
โหกระโจนแบบ
<laughs> เอาอีกเอาอีกเขาไม่พอไม่พอ แหมนานบีมให้ตัวนี้ตัวนั้นก็ไม่ได้นั่นนั่นดูดิแย่งกันแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
สีสวยเนาะ
ห่าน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  เขาชอบหญ้าครับบีมตัวเนี้ยเขาไม่ได้เลย โอ้น่าสงสาร มองใหญ่ นั่นแหละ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 
มันไม่มีฟันแต่ทำไมมันฉีกออกง่าย
ได้ปากเขาแข็งแรงปากขาเต็มเลย
มีหมูด้วยเฮ้ยให้อาหารปลา
ระวังระวัง นั่นแหละ โอ้กินเยอะเลย โอ้ บีมให้เขาดิเขาว่ายวนแล้วเนี่ย นั่นแหละ บีบีบีข้างหลังข้างหลัง เขาจะแอบกิน โอ้โหอยากกินหนูอยากกินให้หนูกินหน่อย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหโอ้โหโหไม่กินรุนแรงจัง ดึงเลยอะ น่ารักจังเลย โอ้โหดึงแรงจังเลยจับหน่อยดิจับหน่อยจับหน่อย จับหน่อย เข่าดูเข่าดิ ตัวเล็ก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 มาแล้ว งั้นถือไว้บีมพอล่นพื้นเขาไม่กินเลยเขากินยาก
เขาไม่กินถ้าเล่นผืน แล้วนั้นน่ารักจัง
อ้วนปุกเลยอ้วนปุกเลย
เขาท้องหรือเปล่า
น่าจะ ของตัวใหญ่อะของใหญ่ เราเดินทะลุสวนลำไยไปเลยครับ วิบ้านฮอบบิท อะไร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 เอา คุณทำอะไร เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวไปทำที่บ้านสวนให้ว่าขุดเป็นร่องนะ โอเคตอนนี้มืดมากแล้วครับเดี๋ยวเราได้เวลานอนแล้วเราต้องเข้าบ้านก่อน
มีมังกรเฝ้าบ้านด้วย
อุ้ยจริงดิ อุ้ยมีมังกรด้วยเหรอ
มันมี
มังกรพ่นไฟเปล่า เปิดประตูบ้านได้ไหม
ได้เขาปิดไว้
เฮ้ยมันเป็น digital door lock คุณต้องกดรหัส มีคนออกมายังครับเนี่ย เราเรียกอยู่นานแล้วเราเข้าบ้านไม่ได้เราจะอดตายอยู่แล้วมันเป็นประตูสไลด์หรือเปล่า
นี่แม่ก็ชิม
นี่เขามีบุฟเฟ่ลำไยด้วยนะครับค่าเข้า120
ไม่กินนะ
บาทกินบุฟเฟ่ลำไยได้
มาเหรอ
อ่ะชิม
โอ้เนื้อแห้งดี
เหรอชิมดิชิมดิ
เนี่ย
แม่บีชิมสิ
บีมก็ชิมได้เนี่ยหน่อยหนึ่ง
กิน เท่าไหร่ก็ได้นะบุฟเฟ่ กินไม่อั้น กินจนกว่าจะร้อนในอ่ะแล้วก็กลับบ้าน
ป้า ทำไมที่ป้าไปซื้อน้ำลำไยเนื้อลำไยแบบ
หวานไหม ดูระหว่างทางที่เราเดินต้นน้ำเต้าเป็นอุโมงค์เลยมีตลอดทาง โอ้ลูกใหญ่
นี่เขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะ
ใช่เริ่มเปิดไฟแล้วกลางคืนมีไฟ นี่ที่นี่เขาก็มีอาหารขายด้วยครับตอนนี้เขาหิวครับเขาเติมพลังก่อนคืออะไรครับที่กินนี่
ไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสใช่ไหม กินเยอะๆหมดไปแล้วอันนึงครับนี่อันที่สอง โอเคตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงโซนสวนดอกไม้ของเขานะครับ โอ้ดูดิตรงนี้เป็นซุ้ม อะไรรูปหัวใจ โอ้ สวยมากเลยครับ
นี่แม่ชอบดอกสีม่วง
โอ้สวยงามครับสวยงาม
สวยมาก
สวยเนาะ
เนี่ยป้ายใจรถไฟ
เราอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ครับ
เดินเข้าไปให้สุดเลยดูสิ
นี่เราจะเดินไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยเหรอแม่บี อ๋อ โอ้โหอลังการมากครับเราอยู่ในดงดอกไม้ที่สวยงาม
ชื่น
อากาศเย็นนะ
เย็นแล้ว ดูเขาไล่สีดอกไม้
เนอะ ไร้สีสวยอะ ว้าว
โอ้
อุ้ย
รถคันนี้ขนต้นไม้มาเต็มเลย
ใช่นี่เขาจะไปปากคลองตลาดหรือเปล่า เขาขนต้นไม้ไปขายเนี่ย
สวยเนาะ
แจ๋วแจ๋วรถต้นไม้ ดูมุมนี้ได้สวยนะโอ้ กว้างมากเลยอะ รถฟักทองครับรถฟักทองแน่เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแปลง ดอกไม้แล้วครับ สวยเลยบีมอยากเดินไปตรงไหนครับ นี่เราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เราขึ้นมาข้างบนมองเห็นสวนลำไยเลยครับว้าว สุดยอดเลย นี่มุมสูงสวยมากเนอะ
ใช่เห็นดอกไม้ทั่วไง
ว้าว พาโนรามาครับ ดูดิสวยจริงอะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ นี่ตรงทางออกก็มีของกินของฝากขายเพียบ ใครจะซื้อลำไยกลับก็มีครับ มีผลไม้ เนี่ย เพียบเลย